กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gearlaxy Podcast จัดทำโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้เราพบกับคุณอัมพรรัตน์เหม็นแดง หรือพี่แอนนะคะ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะวิศวกรรมศาสตร์ และหัวหน้างานการเงินและพัสดุ สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
อยากจะขอให้พี่แอนช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่า หัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะวิศวกรรมศาสตร์มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับ หัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็จะดูแลในส่วนของงานต่างๆในในภายใต้โครงโครงสร้างของเรานะคะจำนวนหกหน่วยงานค่ะ หน่วยงานแรกที่จะพูดถึงคือหน่วยงานธุรการนะคะ หน่วยงานธุรการจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับการรับการส่งหนังสือทั้งภายในภายนอก ยังรวมถึงเลขานุการภาควิชาที่จะคอยดูแลอาจารย์และเจ้าหน้าที่ในส่วนของภาควิชาในเบื้องต้นก่อน หน่วยงานธุรการยังจะดูแลทางด้านงานอาคารและสถานที่สำหรับงานอาคารและสถานที่นั้นจะจะดูแลเกี่ยวกับการจัดห้องเรียนสถานที่ภายรอบคณะตัดต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะดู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 ภายนอกแล้วก็ยังมีหน่วยงานยานพาหนะที่จะ ในการรับส่งบุคลากรหรือในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะหน่วยงานที่สองที่จะพูดถึงคือหน่วยงานบริการการศึกษาหน่วยงานบริการการศึกษาเนี่ยจะดูแลทางด้านการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนการสอนนิสิตว่าการเรียนการสอนเป็นแบบไหนมีเอ่อต้องการจะลงรายวิชาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อทางด้านคำร้องต่างๆที่นิสิตจะต้องยื่นหรืออยากจะได้รับเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะคะก็จะยื่นคำร้องมาได้หน่วยงานที่สามที่จะพูดถึงคือหน่วยงานนโยบายและแผน หน่วยงานนโยบายและแผนจะดูแลในด้านการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายในส่วนของเงินแผ่นดินและเงินรายได้นะคะยังดูแลทางด้านโสตแล้วก็ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะโสตกับนักวิชาการคอมพิวเตอร์จะสนับสนุนทางด้านการจัด ห้องเรียนดูแลโปรเจคเตอร์การดูแลระบบคอมพิวเตอร์นะคะเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้กับนิสิตและอาจารย์ค่ะหน่วยงานที่สี่ที่จะพูดถึงคือหน่วยงานกิจการนิสิตและศิษย์เก่าสัมพันธ์สำหรับหน่วยงานกิจการนิสิตและศิษย์เก่าสัมพันธ์จะดูแลทางด้านการให้คำปรึกษาของนิสิตในการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยนะคะว่าการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยเนี่ยเราจะมีกระบวนการหรือขั้นตอนอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะถ้าเกิดนิสิตมีปัญหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าก็สามารถปรึกษางานกิจการนิสิตได้รวมถึงยังดูแลทางด้านทุนการศึกษาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนกยศทุนจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานรัฐและเอกชนนะคะแล้วก็รวมถึงงานศิษย์เก่าสัมพันธ์จะคอยติดต่อศิษย์เก่ารุ่นพี่รุ่นแรกๆของวิศวะนะคะว่าเราจะมีเครือข่ายกันยังไงกับนิสิตรุ่นน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานศิษย์เก่าสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ หน่วยงานที่ห้าที่จะพูดถึงคือหน่วยงานวิจัย หน่วยงานวิจัยและบริการวิชาการค่ะ หน่วยงานวิจัยและบริการวิชาการเป็นหน่วยงานที่มหาลัยมีเป้า คณะของเรามีเป้าประสงค์ว่าจะมีวิจัยในเรื่องต่างๆหรือนวัตกรรมต่างๆนะคะ รวมถึงมีงานบริการวิชาการที่เราจะสนับสนุนหน่วยงานทั้งภายในภายนอกนะคะ แล้วก็ เรายังมีอาจารย์ที่หลายท่านที่มีความสามารถได้งานวิจัยมามากมายทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าทางด้านระบบรางและขนส่งค่ะ แล้วก็หน่วยงานสุดท้ายที่จะพูดถึงคือหน่วยงานการเงินและพัสดุ อันนี้จะเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการทำเรื่องเบิกจ่ายเงินนะคะ เบิกจ่ายเงินการซื้อวัสดุครุภัณฑ์ที่จะใช้ในการเรียนการสอน คือหน่วยงานนี้จะดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับทางด้านเงินทั้งหมดของเรานะคะ ก็คงประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนงานนะคะมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกแล้วก็ภายในมหาวิทยาลัยอะค่ะอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าต้องการมาติดต่อหรือว่ามาใช้บริการนะคะสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
เอ่อเกี่ยวกับบุคคลภายในสำหรับหน่วยงานต่างๆนะคะที่อยากจะมาติดต่อกับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เราจะอยู่ที่ชั้นล่างสำนักงานเราจะอยู่ที่ชั้นล่างตึกโยธาชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สามารถติดต่อโดยตรงหรือว่าติดต่อทางหน้าเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ ว่าสามารถเข้าไปดูว่าหน่วยงานไหนเป็นยังไงและสามารถติดต่อยังไงนะคะ สามารถมาติดต่อได้เลยค่ะ
ได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่แอนมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาหรือว่าบริษัทองค์กรต่างๆที่ต้องการจะมาติดต่อ ที่คณะของเราอะค่ะ
ค่ะสำหรับหน่วยงานภายนอกที่อยากจะมาติดต่อหรือว่านักศึกษานะคะ
ค่ะ
มาติดต่อกับเราเราบุคลากรสายสนับสนุนทุกหน่วยงานของคณะวิศวะอะค่ะยินดีที่จะให้บริการให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนิสิตอะไรอย่างนี้นะคะสามารถเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการเรียนของบุตรหลานว่าเป็นยังไงมีทุนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะคะพวกเรา เจ้าหน้าที่บุคลากรของคณะวิศวกรรมศาสตร์สายสนับสนุนทุกคนยินดีให้คำแนะนำและความช่วยเหลือทุกทุกอย่างนะคะ เพราะเรามีเป้าหมายว่าเราจะเป็นสถาบันน่ะที่เป็นต้นแบบที่เป็น จะเป็นสถาบันที่เป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมนะคะ การทำวิจัยและผลิตบัณฑิตที่มี ที่เป็นที่ยอมรับนะคะระดับนานาชาติแล้วก็เป็นที่พึ่งของสังคมได้ เพราะเรามีนโยบายอย่างนี้เราทุกคน
ค่ะ
ก็จะสนับสนุนในทุกๆด้านค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณอัมพรรัตน์เหม็นแดงนะคะรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะวิศวกรรมศาสตร์และหัวหน้างานการเงินและพัสดุที่มาให้ข้อมูลของเราในพอดแคสต์ใน อี พี นี้นะคะแล้วก็ขอฝากนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะไม่ว่าจะเป็นในช่องทางมีเดียต่างๆ YouTube Facebook นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ